สวัสดีครับฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ วันนี้ พามาดู นี่กำลังเปิดน้ำเข้าร่องสวนนะครับ จะให้ดูว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวจริง ๆ นี่นะครับ มาดูนะครับปลาเยอะมากนี่นะครับ พอเราเปิดน้ำใช่ไหมก็จะมาเล่นน้ำนี่ดูนะครับ ในน้ำนี่คือปลา ตัวเล็กๆนะครับจำนวนมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ นี่ให้ดูนะครับ กระโดดเล่นน้ำนะครับ นี่ นะครับ เต็มเลย นี่นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนี่ให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นว่าปลาเป็นปลาธรรมชาตินะครับ เขาเข้ามาอยู่เองนะครับพอเราเปิดน้ำเข้าร่องสวน นี่นะครับ ปลาจำนวนมากเลย เขาก็มาเล่นน้ำนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ เป็นปลาที่อยู่เองตามธรรมชาตินะครับ มาจากในคลองในห้วยเขาเข้ามาอยู่ใน ร่องสวนเองนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ กระโดดเล่นน้ำนี่ นี่ครับ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวของจริงเลยนะครับ นี่ครับ ก็ให้เขาก็ได้อยู่ในร่องสวนเราไปนะครับ นี่นะครับ เป็นปลาที่มาเองตามธรรมชาตินะครับ เนื่องจากน้ำค่อนข้างสะอาดเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขานะครับ ปลาก็เลยมาอยู่เองนะครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับ เป็นปลาที่มาเองตามธรรมชาติ เยอะมากนะครับ นี่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว บางตัวก็จะว่ายทวนน้ำขึ้นไปนะครับ นี่ ให้เห็นนะครับ นะครับ กระโดด บางตัวก็จะว่ายทวนน้ำนะครับ นี่นะครับ เยอะมากเป็นปลาใน ที่อยู่เองตามธรรมชาตินะครับ นี่กระโดดบางตัวก็กระโดดจะขึ้นไปข้างบน นี่นะครับ เป็นปลาที่มาเองนะครับ อยู่ในธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลาปล่อยนะครับ เขามาจากใน แม่น้ำลำคลองแถวนี้นะครับ เข้ามาอยู่ในร่องสวน นี่นะครับ นี่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวของจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเขาไม่ได้จับนะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ในร่องสวนนี่แหละนะครับ นี่นะครับ เยอะมาก นี่บางตัวกระโดดนี่นะครับ กระโดดจะ ให้ดูนะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ที่ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคนะครับ สวัสดีครับ